สวัสดีครับ วันอังคารที่ 22 ตุลา67 นะครับ Geographic Risk ก็คือฮิปโปกับอิสราเอลที่ยังโจมตีแล้วก็ฮามาสกับอิสราเอลที่กาซา ฉะนั้นอยู่ที่การเลือกตั้งอีก 2 อาทิตย์เท่านั้นเองประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์กับคามาลาแฮร์ริส ทุกคนนักธุรกิจนะครับ หรือชนอเมริกันส่วนใหญ่รู้สึกมีความ เชื่อมั่นว่าต้องเลือกโดนัลด์ทรัมป์ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็จะเหมือนเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ที่ฮิลลารีคลินตันสู้กับโดนัลด์ทรัมป์ฮิลลารีนำมาตลอด เหมือนกับคามาลาแฮร์ริสเพิ่งจะนำใน 3 เดือนที่ผ่านมากำลังจะเพลี่ยงพล้ำอีกรอบหนึ่ง นี่คือภาพรวมนะครับ และอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากการเลือกตั้ง ทุกคนก็ watch out เอาตรงนี้เอา แต่เรื่องของ geographic risk เรื่องของสงครามนั้น จะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ อยู่ที่การตัดสินใจของหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีในต้นปีหน้า เพราะอิสราเอลนั้นก็คงไม่กล้าโจมตีอิหร่านมากนัก หรือแม้แต่คลังน้ำมัน หรือแม้แต่ฐานของนิวเคลียร์ เพราะสิ่งที่โจไบเดนยังจะต้องควบคุมอยู่กำราบอิสราเอลอย่ามันจะเกิดปัญหาอย่างหนักหน่วงและ สิ่งที่ติดตามมาไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะอย่าลืมว่า Iron Dome ของอิสราเอลไม่สามารถยับยั้งการโจมตีของอิหร่าน 200 ลูกที่เป็นระเบิดทิ้งบอมนะครับ ทุ่งทำลายอย่างมากมายแต่ไม่ปรากฏข่าวออกมา นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดของ Geographic Risk กลับมาดูmacro ให้ดี เศรษฐกิจนั้นเริ่มที่จะมีปัญหาหนักขึ้นในอนาคตแน่นอนสำหรับอเมริกาในเรื่องของ Soft Landing จะขยายใหญ่โตในอีก 2 ปีข้างหน้าแน่นอน และจะเกิด Bankruptcy ปัญหาหนักหน่วง เพราะเรื่องของการขึ้นค่าแรง 3-40% 50%ใน 4 ปีข้างหน้าตามข้อตกลงที่ออกมาประท้วงกัน ไม่ว่าจะเป็นค่าเรือขนส่ง และแม้แต่โบอิงที่จะตกลงกันใน 4 ปีข้างหน้าเพิ่มเงินเดือน 35%นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด และจะกระจายไปทั่วโลกแน่นอน เพราะ raw material ต่างๆ ขึ้นแล้วไม่ลงใน agriculture เรื่องของราคาน้ำมันนั้นไม่ต้องห่วงในเมื่อเปลี่ยนเป็นรถสันดาปมาหมดไปกลายเป็นรถ EV เข้ามาแทนแล้วธุรกิจใหม่ๆ ชิป AI ที่จะขึ้นมาเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้น จะทำให้มีการตกงานต่างๆ นี่คือภาพมอนิเตอร์ของอนาคตในรอบ 10 ปีจากนี้เป็นต้นไป Century Growth การที่แข่งขันกันสูงในเรื่องชิป AI Semiconductor สกัดกั้น จำกัดในการส่งออกไปทั่วภูมิภาคนั้นที่เป็น partner ของอเมริกานั้น เพื่อไม่ให้จีนเข้าถึง แต่อย่าลืมนะครับ sector ที่จะเติบโต Growth Potential เทรนดอกเบี้ยขาลงใน 2 ปีข้างหน้าแน่นอน กลับมาสู่ในระดับ 5 ปีที่ผ่านมาที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยมาตลอด 5.5 5 จุด นี่คือภาพมอนิเตอร์และที่จะ cut ครั้งแรก และชง cut ในเดือนหน้าอีก 0.25 และเดือน December ขณะที่ของประเทศไทยเองกนง.ก็ได้ลดอีก 0.25 เช่นเดียวกัน กลับมาดู Macro Outlook กัน Asset Allocation ชัดเจนครับ ทุ่มกันเคลื่อนย้ายเข้ามา เพราะจีนจะทุ่มงบประมาณอีกไม่กว่า 3 trillion หยวนในการกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอน ซึ่งก็ประกาศออกมาแล้ว 2 trillion หยวนรวมครั้งแรก 3 trillion น่าจะประกาศอีก 2 trillion หยวนอย่างต่ำๆนี่จะกระตุ้นเศรษฐกิจใช้ domestic play ภายในเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจีนให้เติบโตแข็งแกร่ง เหมือนที่อเมริกาเป็นอยู่ในขณะนี้ นี่คือมอนิเตอร์ทั้งหมดฉะนั้น sector การลงทุน asset จากนี้เป็นต้นไปนะครับ การเมืองไทยดูให้ดี มันคงไม่มีอะไรมาก ก็เป็นที่กกตส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา ก็ใช้เวลา 3 เดือน 6 เดือนหรือ 8 เดือนถึง 1 ปีก็ได้ ถึงเวลานั้นรัฐบาลก็อาจจะเลือกยุบ สภาเลือกตั้งกันใหม่ ในกลางปีหน้าเป็นต้นไป กลับมาดูการลงทุน asset วายุภักษ์2นั้น ลงทุนเก็บสะสมในหุ้น 20 ตัว Macro Outlook ใหญ่ๆ อย่างน้อยก็คือกลุ่ม Banking กลุ่ม Healthcare แล้วก็กลุ่มของ ธุรกิจการเติบโตแกร่งในเรื่องของ EV ไทยจะเป็นฐานผลิตอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าส่งออกในปีหน้าไม่ต่ำกว่า 680,000 คันนั้นชัดเจนแล้วครับ ทุกคนพุ่งมาลงทุนในโซน EEC จะเติบโตแกร่ง แม้แต่เรื่องของ AI Chip Semiconductor และ PCB Board นั้นเติบโตแกร่ง ปตท.ร่วมกับฮาน่าผลิตชิปต้นน้ำในปี 2570 ใน 2 ปีข้างหน้าร่วมกับเกาหลีใต้ที่เป็นชิปใหญ่มาลงทุนตั้งฐานจักรแม้แต่ NVIDIA ที่จะมาในต้น ธันวานี้คือวันที่ 2 ถึงวันที่ 3 วันที่ 4 เจสซี่หวังเป็น CEO เข้ามาเขาเคยมาอยู่เมืองไทยตอนสมัยเด็กๆ ที่เยาวราชก็เลยมาเยี่ยมเยาวราชแล้วมาพบนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งเพื่อจะตั้งฐานผลิตชิปแน่นอนเลยครับ ชิปต้นน้ำของปตท.กับฮาน่า เก็บให้ดีตอนนี้นะครับ มันจะเติบโตแกร่งเหมือนเมื่อฮาน่า เริ่มต้นร่วมกับปตท.เหมือนกับเดลต้าร่วมกับปตท.เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ก็เติบโตแกร่งจน all time high และอยู่ที่ earning ที่ result ถึงแม้ PE ตอนนี้ เดลต้าอยู่ที่ 77 ของเกาอยู่ที่ 48 Advance อยู่ที่ 26 28 แต่เป็น forward PE และ earning รายได้จะต้องเติบโตแกร่งรองรับธุรกิจเหล่านี้ที่ sector highlight monitor แล้วครับ กลุ่มโรงไฟฟ้าต้นน้ำ กลุ่มของชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่เข้ามาตั้งฐานผลิต ผลิต PC board และผลิตอุตสาหกรรม คอมพิวเตอร์ component ต่างๆ ทั้ง Apple มา Google มา Microsoft มา แล้วก็ Amazon มา นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ Google ลงทุน 1,000 ล้านเหรียญก็คือ 36,000 ล้าน Amazon ก็มา 5,000 ล้าน นี่คือภาพมอนิเตอร์เรื่องของอะไรครับ Cloud Data Center แน่นอน Data Center Cloud Data Center ไทยจะเป็นฐานผลิตเติบโตแกร่งมาก region นี้เป็นเชื่อมต่อศักยภาพของประเทศไทย sector ที่คิดจะ overweight นั้นหนักเข้าไปเลยครับ กลุ่มของชิป AI Semiconductor Delta Qualcomm ได้ประโยชน์ในเรื่องของ NVIDIA ที่เติบโต Apple เติบโต ต้องการ demand ชิป supply ส่งไปเต็มที่คือ TSMC all time high เช่นเดียวกัน ฉะนั้น Delta Qualcomm ก็จะเห็น2 digit ภายในสิ้นปีนี้แน่นอนจะเติบโตแกร่งมาก earning jump ขึ้น 100%จากปีที่แล้วที่1,600ครึ่งปีก็1,600ไปแล้ว ใน Q3 Q4 นี้ก็น่าจะเป็น 1,600 นั้นเติบโตก็คือ 3,000 ล้านบาทถึง 4,000 ล้านบาท ภายในสิ้นปีนี้ และปีหน้าก็ต้องเติบโตแกร่ง ไม่เก็บสะสม Qualcomm ตอนนี้จะเก็บตอนไหนแล้วครับ เหมือนกับฮาน่าเช่นเดียวกันครับ ร่วมกับปตทไม่เก็บตอนนี้จะเก็บตอนไหนแล้วครับ overweight เข้าให้ดีนะครับ เหมือนกับเกา GPSC กับ b g มแล้วก็กลุ่มของชิป AI ทั้งหมดที่จะเติบโตนั้นเลือกเอาเลยครับ แล้วก็กลุ่มของทุกอย่างเติบโตแกร่งมากในเรื่องของ Managed Healthcare ในขั้น BH BDMS และก็การเติบโตของธุรกิจที่จำเข้ามาลงทุนในประเทศไทยโซน EEC ทั้งนั้น นี่คือภาพมอนิเตอร์ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ หุ้นไทยยืนอยู่ได้ อเมริกามี 7 นางฟ้าของเมืองไทยมี 3 sector ก็คือ AI แล้วก็โซน EV ชิปรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็อุตสาหกรรม Healthcare Management แล้วก็กลุ่ม Banking เก็บเข้าพอร์ตให้ดีแข่งกับวายุภักษ์ให้ดีนะครับ คนที่ short ต้อง cover short กลับแน่ในต้นปีหน้า เลือกลงทุนให้ดีครับ สิ้นปีนั้นเห็นแน่1,500ยืนแข็งแกร่งจะไป test 1,550แล้วก็ในกลางปีหน้าเป็นต้นไป1,650ถึง1,700จุด เพราะต้องซับ cover short position แข่งกับวายุภักษ์ต้องเก็บเป็น long term 10 ปีข้างหน้า ด้วยยิว3-9%เลือกลงทุนครับ สวัสดีครับ